สำหรับการขยายตัวของเมืองเพื่อรองรับผู้คนจำนวนมากนะครับ หากไม่มีการวางผังหรือปฏิบัติตามข้อกำหนดของการก่อสร้างอย่างเคร่งครัดแล้ว ก็จะส่งผลต่อคนที่อยู่อาศัยนะครับ อย่างเช่นกรณีชุมชนหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่เกิดการก่อสร้างอาคารจำนวนมาก คนในชุมชนกำลังพยายามหาทางออก ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ป้ายแสดงข้อความหลายอย่างที่ประชาชนในย่านวัดอุโมงค์ ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นำมาติดตลอดซอยเล็กๆแห่งนี้ แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของคนที่นี่ว่ากำลังไม่พอใจในการขยายตัวของการก่อสร้าง โดยเฉพาะตึกสูง หอพัก และผลกระทบต่อเนื่องเช่นขยะ น้ำเสีย ยังไม่ได้รับการแก้ไข ชุมชนแห่งนี้ในอดีตเป็นเส้นทางผ่านไปวัดอุโมงค์ สถานปฏิบัติธรรมอันเงียบสงบ แต่ด้วยทำเลที่อยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และใกล้ย่านใจกลางเมือง แต่ละปีจะมีนักศึกษาและคนทำงานเข้ามาพักอาศัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงเกิดการก่อสร้างทั้งหอพัก โรงแรม คอนโดมิเนียมจำนวนมาก
ไปนี่มีหอพักนะเพราะมีนักศึกษามาเรียนปีหนึ่งเปิ้นอยู่ใน มหาวิทยาลัยแล้วก็ ปีหนึ่งจบออกไปแล้วก็ซอกอยู่ตั้งหอนอกแล้วปีหนึ่งใหม่ก็เข้ามาเห็น ปีสองนี่ต้องออกออกไปเจ้าตั้งนอกกันเนี่ย ก็มีเกิดหอพักขึ้นเรื่อยๆใกล้มหาวิทยาลัยเรียนจบบางคนก็ยังพักอยู่ที่เก่าแล้วก็ทำงานบางคนก็ย้ายไปต่างจังหวัด
ปัญหาของเรา มีหลายอย่างนะพูดถึงปัญหาบะเดียวเนี่ย เนื่องจากว่าชุมชนของเราเปลี่ยนแปลงมีตึกสูงนักนะครับแล้วก็ ปัญหาที่โตยมาก็คือ บ่มีที่จอดรถ รถจะมาจอดบนผิวถนนหมดเลยเพราะฉะนั้นปัญหาการจราจรเนี่ยติดขัดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในซอยวัดอุโมงค์
ระหว่างการก่อสร้างชุมชนวัดอุโมงค์ต้องทนกับสภาพเสียงดัง รถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าออกซอยจนทำให้ท่อประปาแตก สายไฟถูกเกี่ยวไฟฟ้าดับ แต่นั่นไม่เท่ากับการก่อสร้างที่ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายบางข้อที่ควรปฏิบัติ เช่นการมีระยะถอยร่นของการก่อสร้าง การปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการวางผังเมืองที่เหมาะสม ข้อเสนอของคนในชุมชนที่ต้องการให้จำกัดพื้นที่การก่อสร้างอาคารสูง ให้ผู้ดูแลกฎหมาย ปฏิบัติตามกฎหมายให้เคร่งครัด หรือออกเทศบัญญัติควบคุม ซึ่งเป็นอำนาจของท้องถิ่น รวมถึงเปิดใจฟังข้อเสนอของการเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการดูแลเมือง ให้เติบโตอย่างมีทิศทาง เพราะเราไม่ต้องการให้ซอยวัดอุโมงค์ต้องกลายเป็นสลัมที่เชิงดอยของเมืองเชียงใหม่ในอนาคต นักข่าวพลเมืองนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่รายงาน